สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับชาวราศีกันย์เนี่ยจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เอ้ย กันยายนนะคะ มาดูกันนะในเดือนเมษายนนี้ชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรก สามไม้เท้านะ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะหมายถึงชาวราศีกันย์เนี่ย กำลัง วางแผนอะไรบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะมอง อืม อาจจะเป็นการ มองในเรื่องของอนาคตนะ อืม ตามด้วยคิง ถือเหรียญนี่คือจริงๆ คาดหวังนะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ชาวราศีกันย์คาดหวังคือเหมือนกับแบบในอนาคตว่า อุ๊ย ฉันอยากจะมีตังค์ ฉันอยากจะ อาจจะหมายถึง การประสบความสำเร็จด้วยนะคะ คือมันเหมือนกับว่า เหมือนเป็นความฝัน <laughs> ของ เป็นการวางแผนดีกว่า อ่า เอางี้นะ อย่าใช้คำว่าความฝันเลย เป็นการวางแผนดีกว่านะ แล้วก็ รอ นะ รอ คือเหมือนกับว่า คือก็ไม่รู้นะ ทำไมช่วงนี้แบบบางทีนะ เอ่อ มีหลายๆราศีเลยนะที่ เอ่อกำลังพูดในเรื่องของ การวางแผนงาน การวางแผนในอนาคตนะคะ แล้วก็ รวมไปถึงเรื่องของ เอ่อ การพยายามที่จะจัดการเรื่อง เขาเรียกอะไร พยายามที่จะจัดการในเรื่องของ การ อ่า เรื่องของเงินนะ ชาวราศีกันย์ก็เช่นเดียวกันนะคะ คือ ก็ เหมือนกับว่าสถานการณ์ในช่วงนี้เนี่ยมันทำให้หลายๆคนเนี่ยคือค่อนข้างที่จะ ตึงอ่ะ อืม ตึง ตึงมือในเรื่องของแบบเรื่องของเงิน เรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ก็เหมือนกับว่าเริ่มจะส่งผลกระทบ ให้เห็นเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีกันย์เองก็อาจจะคาดหวังว่าตัวเองจะสามารถที่จะแบบ จัดการ เรื่องการใช้เงินน่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะหมายถึงกำลังคาดหวังนะ รออยู่นะว่า เออ ตัวเองจะ เอ่อ ตัวเองจะสามารถที่จะจัดการในเรื่องของการเงินได้ หรือ อาจจะหมายถึงชาวราศีกันย์บางท่านเนี่ยอาจจะ รอในเรื่องของการ กู้ยืม อ่า กู้ยืมเงินได้ด้วย อืม นะ บางครั้งเนี่ยนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเรื่องของวินัยการใช้เงินเนี่ยบางครั้งเนี่ย เขาเรียกอะไรอะ รู้แต่ว่าทำยาก <laughs> เออ พูดอย่างนี้เลยค่ะ รู้แต่ว่าทำยาก เพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ย คือต้องต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าบางคนเนี่ยคือ บางคนเนี่ยคือ พยายามแล้วนะพยายามลดค่าใช้จ่ายแล้วพยายามนู่นนี่นั่นแล้วแต่ว่า คืออย่างที่บอกค่ะว่า อะไรที่มันเป็น fixed cost อะ คือคุณทำอะไรกับมันไม่ได้ นะ แก้ไขอะไรยากมาก อย่างเช่น อย่างเช่นอะไร เฮ้ยคนเรามันต้องกินมันต้องใช้มันต้องเดินทางมันต้องอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณไม่สามารถที่จะแบบ ลดลงไปได้อะ คือเราไม่สามารถลดลดลงได้ตัวตัวด้วยตัวเราเองไง อ่าเพราะเพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่แบบ ถูก จำอ่าเขาเรียกถูกกำหนดเอามาแล้วเราลดไม่ได้หรอก นะคะ แต่เราก็ต้องพยายามตัด อืมต้องพยายามตัดนะคะถ้าสมมติว่าเกิดว่าเรามี ค่าใช้จ่ายเนี่ย คือคุณมีไพ่ คนเยอะนะ King กับ Queen เนี่ยมันมันให้ความรู้สึกว่า คุณพยายามแล้วอะ พยายามที่จะจัดการเรื่องทุกอย่างให้ได้พยายามที่แบบ แก้ไข ปัญหาการเงินของตัวเองให้ได้พยายามแบบอย่างที่บอกว่าจำกัดรายจ่าย เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า จริงๆมันเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบเออนะ โดยเฉพาะคนที่มีลูกอ่ะอืมจริงๆแล้วเนี่ยแล้วยิ่งยิ่งเป็นช่วงนี้ด้วยมันคือเหมือนกับว่า ตัวเองก็รู้นะว่า บางทีอาจจะ อาจจะต้องตัดใจอะไรบางอย่างนะ อืม เขาเรียกอะไรคือเนี่ยคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะในช่วงนี้คือจริงๆแล้วคือชาวราศีกันนี่คือแบบกังวลกังวลไหมคือก็ค่อนข้างค่อนข้างคิดเยอะคือเขาเรียกพยายามดีกว่าอย่างเงี้ยจะใช้ว่าคิดเยอะเลยเพราะว่าจริงๆแล้ว คือรู้นะว่าอาจจะทำให้ต้องเสียใจคือลูกๆถ้าใครมีลูกนะลูกตัวเองอาจจะต้องเสียใจในเรื่องการเรียนต่อนะเออบอกไว้ก่อนนะคะ คือมีโอกาสมากคือเขาว่าเสียใจคือแปลว่าแปลว่าอะไรไม่ได้แปลว่าพ่อแม่เขาจะไม่ส่งเสียไม่ใช่นะแต่หมายความว่าคือถ้าเกิดว่าคุณจะไปเรียนที่มันแบบที่มีคอร์สสูงๆเงี้ยมันไม่ได้หรอกอย่างเช่นเออโรงเรียนเอกชนอะไรอย่างเงี้ย มันจะยาก อืมนะ มันก็เหมือนกับว่าต้องพูดกันด้วยเหตุผลแล้วแหละนะว่ามัน มันมันมันอาจจะไม่ได้เออในเรื่องของค่าใช้จ่ายมันไม่ไหว ถึงแม้ว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ให้เราเรียนนะ คือมันอาจจะหมายถึงพยายามที่จะบริหารน่ะ เท่าที่เราสามารถจ่ายได้ไง อืม คือเรื่องการเรียนเป็นอะไร <laughs> อย่างที่บอกบางทีมันเป็นฟิกคอร์สที่แบบโอ้ยตายปลุกกระบาลมากเลย คือแบบ <laughs> เราทำอะไรกับมันไม่ได้ไง ทำได้แค่ว่าคุณจะเรียนที่นี่หรือจะเรียนที่อื่นแทนอะไรเงี้ย อืม นะ เป็นเรื่องที่ ที่ค่อนข้างกังวลทีเดียว อันหนึ่งนะคะ คนที่มีลูกก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าการศึกษาเข้ามานะคะ อันที่สองคือคนที่แบบมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว พยายามที่จะลดก็แล้ว แล้วก็อาจจะต้องมีกู้หนี้ยืมสินด้วยนะ ก็มีโอกาสสูงมากนะ อ่า ถ้า ถ้าไม่สามารถนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็บางทีอันที่สามคือมันอาจจะเป็นรายจ่ายที่แบบ เอ่อ เข้ามาแบบทำให้คุณต้องคิดอะว่าคุณจะจัดการมันยังไง คือจริงๆมัน มันมีไพ่ไม้เท้า ไม้เท้า ไม้เท้า เป็นทั้ง คิง ควีน และไนท์เลย คือแบบแปลว่ามันมีปัญหาเร่งรีบหรือแบบมันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายด่วนๆ อ่า นะ เข้ามาแบบเร็วเลยอะไรประมาณนั้น ซึ่งคุณก็ต้องตัดสินใจนะ ก็เรื่องการเรียนต่อนี่แหละ จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายเข้ามาในช่วงนี้หลักๆนะคะ ใครที่มีลูกนี่คือเรียนต่อ อืม เรียนต่อก็คือแบบว่า แล้วต้องตัดสินใจแล้วว่าจะให้เรียนที่โรงเรียนไหนไง ที่มันสาม ที่เรา ที่เราสามารถจ่ายได้ เอาง่ายๆ ที่คุณสามารถจ่ายได้ เออ ที่คุณไหวอะไรเงี้ย ก็ต้องตัดสินใจตรงนั้นนะคะ อ่ะ ดูเหมือนสำคัญอะ เป็นเรื่องใหญ่ที่คุณต้องจัดการนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ ไม่ ไม่ได้มีลูก ไม่ได้มีอะไร ก็ ก็ยังมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่ดีนะคะ ไม่ได้หมายความว่า เอ่อ เฉพาะคนมีลูกไม่ใช่นะ มันอาจจะหมายถึง มัน มันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณเองพยายามที่จะแบบบริหาร อืม บางทีอาจจะหมายถึงคนที่มี คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยก็คงต้องแบบจำกัดการใช้จ่ายของภรรยาตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะ โดย โดยเฉพาะว่าอะไรที่เคยซื้อ อะไรที่เคยใช้ได้ มันก็ มันก็คงไม่ได้แล้วในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ยังไงซะ ก็คือเอาเป็นว่าโดย โดยรวมก็คือ <laughs> จัดการเรื่องเงินนี่แหละนะ เรื่องเงินเรื่องใหญ่เลย <laughs> ติดตัวมายังไงก็ต้องบริหารจัดการให้ดีที่สุดนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไป อะไรที่จำเป็นยังไงก็ต้องจ่ายก็คือต้องจ่ายนั่นแหละนะคะ ก็พยายามให้มันอยู่ในงบก็แล้วกันนะคะ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง แน่นอนว่ามันคงไม่ได้ถูกใจทุกคนหรอกนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำนะคะ เอ่อ ทั้งหมดที่พูดถึงนี่คืออนาคตนะคะ เป็นการวางแผนในอนาคตนะคะ แล้วก็อนาคตอันใกล้นะคะ คือเขาเรียกอะไรอนาคตอันใกล้คือคนที่มีลูกแล้วต้องเรียนนี่แหละ อันนี้คืออนาคตอันใกล้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มีลูกอะไรอนาคตอันใกล้คืออาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนว่า ต้องพยายามลดค่าใช้จ่าย แล้วก็อาจจะต้องทำยังไงถึงจะแบบหาเงินได้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อืม ค่อนข้างกังวลอะนะ ในขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะหมายถึงรอ อืม บางคนอาจจะไปพึ่งเงินกู้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณต้องระวังในเรื่องเงินกู้อะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปกู้ในแหล่งที่มันไม่ ไม่รู้ที่มาที่ไปอย่างเงี้ย อย่างพวก เออ มัน มันจะก่อปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมี เพราะคุณได้คิงถือดาบด้วย เพราะฉะนั้นก็ บางทีมันอาจจะกลายเป็นการตัดสินใจชั่ววูบอะ <laughs> นะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะไปกู้เงินควรจะกู้จาก แหล่งเงินกู้ที่เชื่อถือได้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมี ถึงแม้ว่ามันจะดูยุ่งยากก็เถอะนะ อืม แต่มันยุ่งยากเนี่ย แต่ว่ามัน มันก็ปลอดภัยไง มันได้เงินแน่ๆ ใช่ไหมคะ คือบางคนน่ะก็จะมีปัญหาว่าถ้าคุณกู้เงินกับสถาบันทางการเงินมัน มันยาก เพราะว่ามันหนึ่งคือไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันน่ะ อืม มันก็เลยลำบาก ก็เลยทำให้แบบ ไปกู้กับพวกกู้นอก กู้นอกระบบอะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันบางที่คือเราไม่รู้ที่มาที่ไป บาง บางอย่างนี่คือแบบ เออ อยู่ๆมันก็แบบ บางคนไม่ได้ตังค์ด้วยนะ เป็นหนี้แบบไม่ได้เงินด้วยนะ ถูกไหม ที่พวกกู้ตามแอป แอปนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะเนี่ย เห็นเขาตำรวจตำรวจเขาก็ไปจับกันเยอะละ เพราะฉะนั้นก็ นะ คือบางครั้ง บางทีก็เคยคิดเหมือนกันนะว่า ถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งแล้วแบบเราไม่มีตังค์ขึ้นมาแล้วแบบว่าเราต้องไป ขอยืมคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ ไม่สามารถที่จะหันหน้าไปหาใครได้เลย แล้วเราจะทำยังไง เออ มันก็น่าคิดนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่า อย่างเช่นการประนีประนอมหนี้อย่างเงี้ย คือบางครั้งเราอาจจะต้องแบบ ไปคุยกับเจ้าหนี้เรานั่นแหละ อืม ต้องพยายามคุย เขาเรียกอะไร พยายามคุยให้ได้แบบ ข้อตกลงที่แบบ เป็นจริงอะ ที่สามารถทำได้จริงอะ อืม ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะผ่อนผันอะไรให้ได้มากน้อยแค่ไหนนะ ในช่วงนี้ก็มีพวกโครงการพักชำระเงินกู้อะไร อะไรก็เยอะแยะนะคะ ก็ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่า สำหรับชาวราศีกันเองก็ต้องพยายามอะ เออ เรา เราพูดอะไรไม่ได้นอกจากว่าต้องพยายามนะคะ คือปัญหามันเกิดแล้วนะคะ แล้วก็ ยังไงซะเราต้องพยายามแก้ไขนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คนที่แก้ไขก็คือมันไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวไง คือ สมาชิกภายในครอบครัวก็อาจจะต้องแบบเข้ามาคุยกัน พูดคุยกันนะคะ พูดคุยกันให้ชัดเจนว่าอะไรที่ทำได้บ้าง อะไรที่ทำไม่ได้ เหมือนกับว่าต้องให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจสถานภาพ ของตัวเองด้วยนะคะ เออ เราไม่ต้องโลกสวยไง นึกออกไหมคะ ถ้าเกิดว่าถ้าเรามีปัญหาเนี่ย ภายในไม่ต้องเก็บ เออ เอางี้ดีกว่านะ คือไม่ต้องเก็บ แม้ว่าคุณจะมีลูกก็ตาม แม้ว่าจะต้องคุยกับเด็กๆก็ตาม ก็ต้องคุยนะคะ คืออย่างน้อยเขาให้เขาเข้าใจสถานภาพณตอนนี้ว่าเราทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน มันเป็นการปัญ เขาเรียกเป็นการแก้ปัญ แก้ไขปัญหาด้วยกัน อืม ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มันให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยนะ เหมือนกับว่า ถึงเวลาที่แบบต้องให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้แล้วแหละว่าเนี่ยคือชีวิตจริง แล้ว แล้วอะไรที่แบบตัดสินใจร่วมกันอ่ะ อืม คือเขาเรียกอะไร พูดกันแบบตรงๆไง เวลาคุยกับลูกอ่ะ แม้กระทั่งคุยกับสามีภรรยาคุยกันนะ หรือแม้กระทั่งคุยกับญาติเยิดพี่น้องแล้วแต่นะคะ เอาเป็นว่าคุยกันภายในครอบครัวคุณอ่ะ อืม พูดกันแบบมีเหตุผล แล้วก็พูดแบบชัดเจน แล้วก็ตรงไปตรงมา แล้วก็ให้เขาได้รับรู้นะคะ ตัดสินใจร่วมกันนะคะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องช่วยกันมันถึงจะรอดเนาะ มันถึงจะอยู่รอดเนาะ เออ ดูเหมือนว่า ธีมนี่คือเรื่องเงินอย่างเดียวเลย <laughs> ก็เรื่องเงินนะ เรื่องนี้นะ หลายๆ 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 อ่า หลายๆราศีนี้ก็มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ไม่ใช่เฉพาะราศีนี้นะคะ ก็แต่ละคนก็พยายามที่จะแบบ เอ่อ พยายามที่จะวางแผนการใช้เงินในอนาคตให้ดี ซึ่งก็ราศีกันก็เช่นเดียวกัน คือเหตุการณ์มันยังไม่เกิด แต่มันเป็นอะไรที่เราต้องคิดแล้วนะคะ แล้วมันกำลังจะเกิดแหละ ไม่ใช่มันยังไม่เกิดหรอก คือมันเป็นอนาคตที่เรารู้อยู่แล้วไง ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ <laughs> นะ อนาคตอันใกล้ที่จะเดี๋ยวนี้เนี่ย เออ อาจจะแค่ไม่กี่วัน ไม่กี่เดือนนะคะ เดี๋ยวก็ต้องได้เสียตังค์กันแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะ และยิ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงวันหยุดด้วยนะ บางทีเนี่ย เอ่อ การเดินทางท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องแบบ save cost อะ อืม อะไร ก็ต้องคิดนะคะ ว่าอะไรที่มันควรจ่าย อะไรที่มันไม่ควรจ่ายนะคะ ก็ต้องแล้วแต่ เพราะว่าแต่ละบ้านก็จะมี เอ่อ เขาเรียกมีปัญหาที่มากน้อยแตกต่างกันไปนะคะ นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ <laughs> ก็หวังว่าคลิปในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ สำหรับชาวราศีกันทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ